อืม อืม สดก่อนยามมันหล่น มีไผอยู่สิงคโปร์บ้างเนาะบางนอกพี่น้อง วันที่สามผมจะบินไปเที่ยวสิงคโปร์ <laughs> โค้ชแน่สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> วันนี้ ได้ก้อยร้อยเลือด ก้อยนี่แหละก้อยขมล้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยว มาเด้อครับเด้อ มากินน้ำกันอืม อู้สิหล่นบ่ล่ะ บ่ได้บอกวิธีเฮ็ดพี่น้อง มา มาเด้อครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา Cambodia Hello my friend from all around the world come to join me today have spicy beef salad today. Okay, let's start. Xin chào anh em Việt Nam Đến ăn <laughs> Gỏi bò với nhau. Món ăn yêu thích của tôi. มาพี่น้อง บ่อะไรห่างนี่ เผ็ดเผ็ดหลดไม่ค่อยแสบ อุ๊บอุ๊บ ก่อนกินขอทำพิธีก่อน อุ๊บ <laughs> ได้ว่าเด่นว่าสิไว้เงามาเดินกลับมาพี่น้องตำจอก อืม อ่า มาลองสดบังอืมอย่ามันหล่น อืม อืมหล่นหล่น ว้าว มีข้าวเหนียวเพื่อเกาพี่น้องมันเนี่ย Rồi sticky rice ข้าวเหนียวมา เบาอะไรอย่าห่างพี่น้องหิว อืม ผักก็มีหลากหลายพี่น้อง นี่เป็นผักใจ ขมขม อืมอืม ผักติ้วผักเม็ก เข้ากันคัก อืม อืม สดก่อนยามมันหล่น มา แบบนี้ อืมประหยัดกันล้นแล้วบัดนี้ <laughs> อึบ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  อืม แซ่บคือเก่า อืม หิวข้าว อืม โหระพาแรดิส อืม อืม ใส่เครื่องในสามสิบกีบดอกจอกตั้งตับ อืม ส่วนใหญ่ย่างพี่น้อง อืม แช่แข็งมันเสียนั้นนะครับเนื้อ จะกินง่าย หู ตาสว่างเลย จวดพี่น้อง อืม พริกหวาน สำหรับผมนะครับ <laughs> อืม อืม อืมครับ กินข้าวตอนหิวแซ่บไปดีพี่น้อง อืม อืม อืมเบิ่งกัน ย่านแบตเตอรี่เบิด อืม ทั้งไก่ทั้งไก่มากินน้ำกันเด้อครับ บ่ได้บ่กินขออภัยหลายๆ สำหรับคนไปกินเนื้อไปกินดิบเนาะพี่น้อง ขออภัยคือเก่า อืม คนไปกินกระฝักเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ อืม เพื่อเป็นแรงร่างใจให้กัน อืม อืม งอนลำ เสิร์ชงอน <coughs> มันอัดเอวติกกดตัว เมนูโปรด กินยำได้กระแสบพี่น้อง อืม จริงๆนะ เหมือนคุณกินผักกะเพราข้าวผัด ต้มยำกุ้ง แกงส้มอะไรประมาณนี้ครับเหมือนกัน คุณสามารถกินได้ทุกวัน อันนี้ผมชอบผมก็สามารถกินได้ทุกวันเหมือนกัน อืม มีข้อแม้แต่ ถ้ากินดิบต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย กินยาด้วยครับ ถ้าใครอยากกินนะ ตามร้านขายยาก็ได้ครับ แต่ผมได้จะไปชั่งน้ำหนัก ทุกสามเดือนเดือนสิงหาผมก็ไปแล้วครับสามครบสามเดือน อืม อืมสะเดา ใบสะเดา อืม อืม ผมอำลำตัวละ อืมแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง อืม พี่น้อง is mean everyone all my love. It's my F C, everybody watching me. This พี่น้อง in Isan language. อืม เดินกลับฮะ อ้ายพี่น้อง หวานจ่วยๆเราก็ได้ แช่ตรงฟิตได้พี่น้องแนะนำนะ ปิดฝาดีๆแช่ตรงฟิตออกมาโห แซ่บ บอกสำหรับสหายสุรานะพี่น้องนะ อืม ครับ ระแวกเลยว่า ยานไม้มันปิด บริชาร์จแบต อืม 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 ที่ไม่ค่อยหยิบพริกนี้พริกขี้หนูสวนสุดยอดเลยเผ็ดสุกพี่น้อง เผ็ดแล้วเผ็ดอีก <laughs> แต่ก็มัก ชอบ มันบ่เผ็ดบ่แสบดอกพี่น้อง สำหรับคนเคยกินนะ อืม อืม งอนหลำ มีไผอยู่สิงคโปร์บ้างเนาะบางนอกพี่น้อง วันที่สามผมจะบินไปเที่ยวสิงคโปร์ อืม เพิ่ง เพิ่งจองตัวเสร็จ อืม มักสิงคโปร์สะอาดสะอ้านดีพี่น้อง สมัยตะกี้สมัยอันพุ่นนะเป็นวัยรุ่น ไปเที่ยวดู นั่งกระเช้าไปวงวิวพี่น้องเนาะ เขาก็ไปนะ สิงโตพ่นน้ำ ออมสันลักษ์เพิ่น ฮู้ อืม Number three, I will fly to Singapore. If people live over there, just come to join me. <laughs> Mm. In Singapore. Whew. คนมีหลังซอยจุวะพี่น้อง <laughs> อยู่สิงคโปร์ ว่าจะถามหมูกันนะ อืม ให้เพื่อนพาไปกิน อืม หมู่เนี่ยเพิ่นไปพักแค่บ้านเดียวกันเนี่ยเพิ่นไปอยู่สิงคโปร์ มีลูกจนอายุยี่สิบปีละ อืมอืม ครับ ห่อน ต้องห่อนต้องแสบ มาสุดท้ายท้ายสุด ฮู้ very spicy and very hot ว้า พ่อพี่พี่น้อง กินเท่าที่ตัวเองกินได้เนาะ แซ่บสุดยอดพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ผมพ่อสมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมมาเด็ดบุรีแซ่บไปกินในเบิ้งไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาวเอาวิดีเซนบ๊ายบายขอบคุณเงียบ๊ายบาย